วันนี้มาตกปลากันนะครับ ไหนมาตั้งแต่เช้าเลย คลอง บางปลา ตัวแรกเลยครับ โอ้ ปลาขาวปลาขาวปลาตัวนี้ใช้ครีมครับ ขาวขาวโอ้ ไม้แรกก็โดนเลยนะครับ บรรยากาศน่าดีมากเลยเอ้ยน่าตกปลามากเลยน่าดี <laughs> โอ้สิภาคกับภาคบ่เป็นเว้ย ตายตาย พาบักบังมาตกปลา โอ้ยได้คล้องสิเนาะ เรือแต่งเนาะอ้น ไผตกปลากูก็สิขับผ่านแต่มองตกปลานั่นล่ะ <laughs> หาส้นตีน โอ้ ใหญ่มากเลย Oh no! เอาบังได้อะไรบัง โอ้ แท้ของแท้ ปลารักษา นายมันสวยเลย ครับ เสร็จภารกิจครับวันนี้ เก็บ มาตั้งแต่ตีห้าตอนนี้กี่โมงแล้วสี่ห้าโมง
คนส่วนใหญ่เขามักจะไม่ค่อยเข้าใจกับเราหรอกว่าการออกไปตกปลาแล้วไม่ได้ปลา มันทำให้มีความสุขได้ยังไง
ครับผ่านอ้น
เพราะเขามัวแต่คาดหวังกับผลประโยชน์ของสิ่งที่เขาทำมากเกินไป
นักล่าปลา ได้ครึ่งหลัง
เขาเลยไม่รู้ว่าการลงมือทำแล้วไม่ได้อะไร
ปลา
มันก็มีความสุขได้
บังครับ
ถ้าทำด้วยใจรัก
บังไม่กินหมูครับ
และไม่ไปหนักหัวใคร
แต่กินปลา
อย่าหรูหรา
คลองข้างทางนี่เองบ่อธรรมชาติ ตกมาไม่พอเป็นกุ๊กด้วยครับ เจ็บหลังครับไม่กล้าบอกเมียครับเดี๋ยวเมียบ่นนะครับเจ็บหลังทำไมไปตกปลา <laughs> ไม่โดน